ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะทำโดยช่องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพนะครับผม ท่านใดที่เพิ่งเข้ากดมาดูครั้งแรกรบกวนดูตั้งแต่ต้นคลิปยันท้ายคลิปนะครับ เพราะในคลิปมีคำอธิบายและการวิเคราะห์และความน่าจะเป็นด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับรบกวนกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้จะเป็นแนวทางเยอรมันคืนวันศุกร์นี้นะครับ คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม โอเคครับ มาฟังสถิติเยอรมันกันนะครับ เยอรมันเมื่อวานนี้ปิด หกห้าเจ็ดสองสามครับ หกห้าเจ็ดสองสาม ผมเลยยึดเกณฑ์เป็นหลักครับ ผมเห็นท้ายสามใช่ไหมครับ ผมก็เลยไปดูรันสถิติท้ายสามมา วันนี้ สองเก้าห้าสองสาม ตาม หกเจ็ดสองเจ็ดเจ็ด วันนี้ หกหนึ่งหกเจ็ดสาม มา ตาม เจ็ดสองห้าศูนย์เก้า นะครับ ของเราเมื่อวานปิด หก หกห้าเจ็ดสองสาม พึ่งท้ายสาม ความน่าจะเป็นของท้ายสามตามด้วย สองเจ็ด ครับ คืนวันนี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เตรียมตังค์เยอะกว่ารัสเซียนะครับ สองสาม ครับ คืนนี้เยอรมันเด่น สองเจ็ด ครับ ขารากนะครับ ลาก สองเจ็ด นะครับผม เบิร์นก่อนนะครับ สองสอง เจ็ดเจ็ด ครับ เจาะครับ สองเจ็ด สองแปด แล้วก็ เจ็ดแปด พอครับ แค่นี้พอครับ เพราะจุดประสงค์เราคือให้ลาก สองเจ็ด นะครับ ลาก สองเจ็ด ครับ จุดประสงค์เราคือให้ลาก สองเจ็ด นะครับ อย่าลืมนะครับ แต่ผมชอบเลย ผมชอบเบิ้ล เบิ้ลหามเนี่ย สองหางเนี่ย ผมว่าชุดเนี้ย work work หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมว่า work จากการวิเคราะห์ดูนะครับ ไม่ต้องเรื่องมากครับ คลิปนี้ก็คือเด่น สองเจ็ด นะครับ ขารูดขาวิ่งจัดสองนะครับ ขารูดขาวิ่งจัดสอง ถ้าใครชอบลากลาก สองเจ็ด นะครับผม ลากตัวละถ้าลากตัวละหนึ่งบาท หกกลับจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ ห้าสิบ ห้าสิบแปด บาทใช่ไหม ห้าสิบหก บาท ผู้จำไม่ผมถ้าจำถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ เล่นหกกลับ หรือถ้าไม่หกกลับก็ถ้าเล่นตรงโต๊ะทุนก็จะอยู่แค่ยี่สิบบาทครับ ถ้าท่านถูกท่านจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอเคนะครับ โอเคนะครับ การวิเคราะห์เยอรมันเป็นเช่นนี้ เป็นประการราชนีนะครับผม ขอให้รวยเยอรมันครับเยอรมันออกผลประมาณเที่ยงคืนเลยผมคงไม่รอลุ้นไปกับท่านเพราะง่วงนอนครับ โอเคครับต่อไปจะมาฟังการวิเคราะห์อังกฤษอังกฤษกฤษกฤษครับ ต่อไปเป็นคลิปหน้านะครับโอเคครับขอให้รวยเยอรมันนะครับขอให้รวยเยอรมันจากช่องอาร์ตนิเคอิขั้นเทพนะครับผม รักอาร์ตน้อยๆครับแต่ขอให้รักนานๆนะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ยอดคนติดตามผมยังน้อยอยู่เลยแค่พันยังไม่ถึงพันยังไม่ถึงพันสามนะครับ อาทิตย์นี้คนติดตามน้อยจริงๆครับ สงสารผมด้วยครับ <laughs> หยอกครับขอบคุณครับขอให้รวยเยอรมันครับ